สวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับ พบกับสกู๊ปพิเศษนะครับ สามนักเตะที่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งภายใต้การทำทีมของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับ จากผลงานล่าสุดนะครับที่ทีมเลสเตอร์ของเราเนี่ย สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับภายใต้การทำทีมของรุดฟานนิสเตลรอยที่เข้ามา กุมบังเหียนได้ไม่ถึง เจ็ด วันนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะทั้ง ตัวผู้จัดการทีมเองแล้วก็ระบบวิธีการเล่นรวมไปถึงการเลือกนักเตะ เข้ามาสู่ทีม ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าฟานนิสเตลรอยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น บางคนเพื่อเข้ามาสู่รายอัพสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง และมันได้ผลนะครับ มีสามนักเตะนะครับที่ ถือได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงจนตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ในใจของแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดแล้วนะครับโดยสามรายชื่อเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่า ก่อนหน้านี้ไม่น่าจะกลับ มาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับแต่ว่ารุดฟานนิสเตลรอยสามารถ เค้นศักยภาพและสร้างความมั่นใจให้กับ นักเตะเหล่านั้นจนทำให้สามนักเตะที่ผมจะเอ่ยถึงต่อจากนี้ไปเนี่ย เป็นกำลังหลักภายใต้การทำทีมของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับ สี่แต้มที่ได้มาก็ต้องยอมรับว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการทำงาน ของรุดฟานนิสเตลรอยรวมไปถึง นักเตะที่ตัวเขาเองเลือกเข้ามาใช้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสามนักเตะที่ผมมองว่า เป็นสามนักเตะที่ดับสนิทไปแล้วแต่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งมาใหม่ แต่เพิ่งได้รับโอกาส ลงสนามเป็นตัวจริงหลังจาก การจากไปของสตีฟคูเปอร์ มาดูกันว่าครับสามนักเตะเนี่ยมีใครกันบ้างอะ เริ่มกันที่คนแรกนะครับบูบาการีซูมาเล่ เชื่อเหลือเกินว่านะครับรายชื่อนี้เนี่ยเป็นรายชื่อที่แฟนฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาร่วมทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย บูบาการีซูมาเล่นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามอง โดยแฟนบอลคาดหวังว่าจะมาเป็นตัวแทนของเอ็นโกโร กองเต้นะครับ ย้ายมาจากลิวซึ่งก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสได้ แต่ว่าซูมาเล่เองมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัว ไม่สามารถที่จะ เล่นกับเกมระดับพรีเมียร์ลีกได้ทำให้ผู้จัดการทีมตอนนั้นอย่างเบรนแดน โรเจอร์เนี่ย ไม่ค่อยให้โอกาสเท่าไหร่ นะครับและเจ้าตัวเองก็ไม่สามารถที่จะ สร้างผลงานให้เบรนแดน โรเจอร์ประทับใจนะครับจนมาถึงฤดูกาลล่าสุดฤดูกาลที่เลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นไป ทางด้านของเอนโซ มาริสกาได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ หลังจาก การตกชั้นนะครับ และทางด้านมาริสกาเองก็ไม่ได้ใช้ทางด้านของบูบาคารีซูมาเล่ทำให้เจ้าตัวเองต้องถูกปล่อยยืมไปให้กับเซบีย่าในศึกลาลิกาสเปนยืมตัวหนึ่งฤดูกาล แต่นี่คือจุดเปลี่ยนครับ ซูมาเล่เองจากที่เป็นนักเตะไม่ได้รับโอกาสที่ King Power Stadium ปรับตัวไม่ได้กับพรีเมียร์ลีกแต่พอย้ายโยกไปที่ดินแดนถิ่นกระทิงดุสามารถเอาชนะ ใจแฟนบอลเซบีย่าได้นะครับลงสนามเป็นตัวหลักให้กับเซบีย่าในศึกลาลิกาสเปนนะครับลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมเป็นตัวจริง ยี่สิบหก นัด เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มกำลังแกนหลักของเซบีย่าชุดนั้นเลยนะครับ จนปิดฤดูกาลล่าสุดก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เลสเตอร์กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกหลังจากตกชั้นไปหนึ่งฤดูกาลนะครับ พร้อมกับการจากไปของเอนโซมาเรสกาซึ่งมาเรสกาเองย้ายไปคุมทัพสิงห์บลูเชลซี ทางด้านของบอร์ดบริหารเลสเตอร์ นำโดยกุต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาและก็จอห์นรัสกินผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรนะครับได้ตัดสินใจนะครับเลือกสตีฟคูเปอร์เข้ามา โดยสตีฟคูเปอร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการพาทีม ระดับล่างรอดตกชั้นอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ การมาของสตีฟคูเปอร์เนี่ยอาจจะมองว่าซูมาเล่จะกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าระบบวิธีการ ไม่ใช่สไตล์การครอบครองบอลเหมือนกับมาริสกาทำให้ซูมาเล่อาจจะได้รับโอกาสตรงนี้ แต่พอทางด้านของสตีฟคูเปอร์เข้ามาตัวเขาเองก็ยังไม่ค่อยได้ให้โอกาสสำหรับบูบาคารีซูมาเล่นะครับ โดยลงสนามในยุคของสตีฟคูเปอร์เป็นตัวจริงเนี่ย เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่ายังไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจ ของผู้จัดการทีมรายนี้รวมไปถึงแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้แต่ผลงานของซูมาเล่เริ่มดีขึ้น แมตช์แรกที่เจ้าตัวได้ลงตัวจริงและสร้างความประทับใจก็คือแมตช์คาราบาวครับ โดยไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งตอนนั้นเนี่ยรุดฟานนิสเตลรอย ก็ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอดีนะครับ อาจจะได้เห็นฟอร์มของซูมาเล่ณตอนนั้นนะครับ แม้ว่าเลสเตอร์จะแพ้ไปสองประตูต่อห้าแต่ฟอร์มของซูมาเล่วันนั้นถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่น นะครับ จนได้รับการจับตามองหลังจากนั้นมาเนี่ยซูมาเล่ก็เริ่มได้รับโอกาสมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังนะครับ หลังจากที่สตีฟคูเปอร์โดนปลดไปนะครับและมีการแต่งตั้งรุดฟานนิสเตลรอยเข้ามาเนี่ย บูบาคารีซูมาเล่เข้ามาอยู่ใน สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ นะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงภายใต้การทำทีมของสตีฟคูเปอร์หนึ่งเกมในศึกพรีเมียร์ลีก ต่อด้วยการทำหน้าที่ชั่วคราวของบีดอสันในเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อสี่ และรุดฟานิสเตลรอยเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการ สองเกมที่ผ่านมาบูบาคาริซูมาเล่ครับ ได้ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมดเลย และเป็นแกนหลัก ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ แดนกลางเลสเตอร์อาจจะขาดซูมาเล่ไม่ได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับซูมาเล่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ แต่ทำไมครับพอรุดฟานิสเตลรอยเข้ามา เจ้าตัวเค้นศักยภาพออกมาได้ ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ซูมาเล่เองเนี่ยเขาก็มีของ และพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลนี้ จากการลงสนาม สอง เกมล่าสุดนะครับ เจ้าตัวทำผลงานได้ดีพาทีมคว้าชัยชนะ หนึ่ง เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม แมตช์ล่าสุดนะครับเสมอไบรตันในช่วงทดเจ็บ ทำผลงานได้ดีเก็บกวาดแดนกลาง ลบภาพความจำซูมาเล่ jogging man ออกไปจากหัวแฟนบอลเลสเตอร์ได้อย่าง ไม่มีที่ตินะครับ จากนักเตะที่ถูกค่อนขอดว่าไม่มี speed การวิ่ง จ็อกกิ้ง ไม่ไล่บอล กลายเป็นนักเตะที่มีความกระตือรือร้นมี passion นะครับ กล้าที่จะเล่นมีการไล่บี้เก็บกวาดแดนกลาง รับรุกครบเครื่อง เรียกได้ว่าสลัดภาพซูมาเล่ สามฤดูกาลก่อนหน้านี้ออกไปอย่างสิ้นเชิง แฟนบอลเลสเตอร์ ปรบมือให้กับฟอร์มการเล่นของซูมาเล่ และยอมรับในตอนนี้ว่า สมควรเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อาจจะเกิดจากการเข้ามาของรุดฟานิสเตลรอยหรือไม่ การใส่ซูมาเล่ใส่ความมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจให้ซูมาเล่อาจจะนำมาซึ่งฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของนักเตะรายนี้ นี่เป็นรายชื่อแรกครับ ที่กลับมาจุติอีกครั้ง หลังจาก ที่ไม่ได้รับโอกาสมากมายเท่าไหร่นัก ในช่วง สาม ปีก่อนหน้านี้กับเลสเตอร์ซิตี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามอง แม้ว่าตอนนี้ครับ เลสเตอร์จะมีแดนกลางให้ใช้งานหรือว่าเลือกใช้เยอะพอสมควร แต่ซูมาเล่เองตอนนี้ถือว่าฉวยโอกาส ในตรงนี้ได้ดี และอาจจะชนะใจรุดฟานิสเตลรอยไปแล้วก็เป็นได้ ต้องรอติดตามฟอร์มต่อไปครับของบูบาคารีซูมาเล่ ว่าจะปังเหมือนเดิมหรือไม่ นะครับ ไปต่อที่รายชื่อที่สอง รายชื่อที่สองที่ผมมองว่ากลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งอย่าง สมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งก็คือ คอนเนอร์โคดี้นะครับ คอนเนอร์โคดี้กองหลังมากประสบการณ์ ถูกซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลที่แล้ว หลังจากที่ทีมตกชั้น และหวังว่าจะมาช่วยพาทีมเลสเตอร์ กลับสู่พรีเมียร์ลีก นะครับแต่พอการเข้ามาของเอนโซมาเรสกา ไม่ได้ใช้คอนเนอร์โคดี้เป็นตัวหลัก เนื่องจากว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในช่วง pre-season บวกกับเวเทอร์การ์ดในช่วงนั้นเนี่ยที่เข้ามา pre-season แทน ทำผลงานได้ประทับใจเอนโซมาเรสกา ทำให้เวเทอร์การ์ดยึดตำแหน่งตัวหลักแนวรับร่วมกับวอลฟาส ในช่วงที่เลสเตอร์อยู่ที่แชมเปี้ยนชิพ ตอนนั้นเนี่ยโคดี้ก็ไม่ได้รับโอกาสมากมายเท่าไหร่ ได้ลงเป็นสำรองบ้างในบางเกม โดยเฉพาะในบอลถ้วย แต่ในฟุตบอลลีกต้องเป็นเวเทอร์การ์ดและก็วอลฟาส เจ้าตัวเองเหมือนจะดับไปแล้ว เหมือนจะไม่ได้รับโอกาสอีกแล้ว เป็นกองหลังที่เรียกได้ว่า อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของทั้งมาริสกาและก็สตีฟคูเปอร์นะครับ พอเลสเตอร์เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกนะครับ เอนโซมาเรสกาจากไป เหมือนเคสกรณีของซูบาเล่ การเข้ามาของสตีฟคูเปอร์ก็เหมือนจะให้โอกาสคอนเนอร์โคดี้ แต่สุดท้ายนะครับ การซื้อทางด้านของคาลิบโอโคลี่เข้ามาทำให้สตีฟคูเปอร์ลองใช้นักเตะรายนั้นมากกว่า สลับสับเปลี่ยนกับวอลฟาร์และก็เวเทอร์การ์ดส่วนคอนเนอร์โคดี้เนี่ยได้ลงสนามเพียงแค่ในเกมคาราบาวครับ ในช่วงที่สตีฟคูเปอร์ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ อาจจะมองว่าในตอนนั้นเนี่ยคอนเนอร์โคดี้เหมือนจะหมดอนาคตไปแล้ว เพราะเจ้าตัวเองไม่ได้รับโอกาส บวกกับพอได้รับโอกาสลงสนามก็ทำพลาด โดยเฉพาะในแมตช์ที่เสมอคริสตัลพาเลซในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งเลสเตอร์กำลังจะคว้าสามแต้ม แต่ไปทำเสียจุดโทษนะครับ จุดนั้นแหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่มองว่าโคดี้จะไม่ได้รับโอกาสอีกเลย จนมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเกิดขึ้น สตีฟคูเปอร์โดนปลดออกจากการทำหน้าที่นายใหญ่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ มีการแต่งตั้งเบนดอสันเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม หรือว่าเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว ใส่คอนเนอร์โคดี้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในแมตช์ที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งประตูต่อสี่ ผลงานอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ในแมตช์นั้นเนี่ยมีรุดฟานนิสเตลรอยเข้าไปนั่งชมเกมบนอัฒจันทร์ หลังจากนั้นครับรุดฟานนิสเตลรอยเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการ ในแมตช์ที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็ไบรตัน เลือกคอนเนอร์โคดี้ครับเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทั้ง สอง เกมทำหน้าที่เก็บกวาดแนวรับร่วมกันกับเวเทอร์กาได้เป็นอย่างดี ช่วยซ้อนทางด้านของเจมส์จัสติน เป็นตัวสุดท้ายในแนวรับบิวอัพเกม ซ้อนสอดประสาน แดนหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มที่เคยเก่งกับวูฟแฮมตันกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่รุดฟานนิสเตลรอยน่าจะใช้เป็นตัวหลักหลังจากนี้ไป การฉวยโอกาสในครั้งนี้เนี่ยทำให้เจ้าตัวนะครับมีโอกาสที่จะยึด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงต่อจากนี้ไปจนกว่าจะพลาดนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ใช้ช่วงเวลาที่ได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมคนใหม่ เพื่อตอบแทนและก็สร้างผลงานตัวเองให้ประทับใจแฟนบอล และเชื่อเหลือเกินว่านะครับคอนเนอร์โคดี้จะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การนำทีมของรุดฟานนิสเตลรอย ซึ่งนิสเตลรอยเองก็ให้โอกาสโคดี้พร้อมกับการแต่งตั้งเป็นรองกัปตันทีมต่อจากเจมี่วาร์ดี้ นี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามองที่แนวรับตอนนี้เนี่ย คอนเนอร์โคดี้เป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในแนวรับทั้งความแข็งแกร่ง การเป็นผู้นำนะครับ ความมุ่งมั่น การมี passion ร่วม นี่คือสไตล์ของคอนเนอร์โคดี้นะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่ดูแล้วมีพลาดบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีภายใต้การทำทีมของรุดฟานนิสเตลรอย โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรับนะครับเราติดตามอีกหนึ่งคนนะครับก็คือคอนเนอร์โคดี้ว่าจะรักษาคุณภาพแบบนี้ได้อีกต่อไปหรือไม่นะครับ ปิดท้ายที่คนสุดท้ายอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ดับสนิทมาก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ใช่นักเตะลูกหม้อของเรา แต่เป็นนักเตะที่ทีมงานสเกลรวมไปถึงบอร์ดบริหารคว้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยมูลค่า ยี่สิบ ล้านปอนด์นั่นก็คือทางด้านของบิลันเอลคานุส ดาวเตะจากทีมชาติโมร็อกโกนะครับ เอลคานุสเนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน wonderkid ที่น่าจับตามองนะครับแม้ว่าจะเล่นในลีกเบลเยียมที่อาจจะไม่มีสปอตไลท์ส่อง แต่เจ้าตัวถือว่าเป็นแกนหลักในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา เป็น playmaker ของทีมอาร์ซีเกงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรและพร้อมจะเติบโตเป็นนักเตะที่ดีในอนาคตนะครับทีมงานแมวมองของเรานะครับตอนนั้นต้องการแดนกลางตัวทำเกม ก็เลยมีการไปเจรจาคว้าบิลันเอลคานุสและเอลคานุสเองพอได้เห็นเลสเตอร์ให้ความสนใจเจ้าตัวตอบรับทันทีนะครับ ต้องการมาเล่นให้กับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อย่างเลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกนะพอเอลคานุสเข้ามาเนี่ยนะครับช่วงแรกสตีฟคูเปอร์ยังไม่ใช้งานนะเน้นไปที่ฟาคุโดโบนาโนเต้จอร์แดนอายิวนะครับบ๊อบบี้ลีสซะเป็นส่วนใหญ่ ยังไม่เลือกใช้ทางด้านของเอลคานุสนะครับเจ้าตัวได้รับโอกาสเป็นบางครั้งนะครับผลงานก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ จนมาถึงในช่วงของรุดฟานิสเตลรอยที่เข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการนะครับได้เลือกบิลันเอลคานุสเป็นกองกลางตัวรุก คู่กับฟาคุโดโบนาโนเต้นะครับสิ่งนี้แหละคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทำไมทางด้านรุดฟานิสเตลรอยถึงเลือกบิลันเอลคานุสนะครับถ้าให้มองภาพนะครับในเกมที่เลสเตอร์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพสองประตูต่อห้าบิลันเอลคานุสโชว์ฟอร์มดีและทำได้หนึ่งประตูในวันนั้น ต่อหน้าต่อตารุดฟานิสเตลรอย คล้ายๆนะครับกรณีของบูบาคาริซูมาเล่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่นิสเตลรอยเคยเห็นนักเตะแล้วใส่เป็นสิบผู้เล่นตัวจริงลงไปนะครับแล้วเอลคานุสครับไม่ทำให้นิสเตลรอยผิดหวังแมตช์แรกที่เขามาคุมทีมเอาชนะเวสต์แฮมไปสามประตูต่อหนึ่งบิลันเอลคานุสครับทำได้หนึ่งประตูกับบีหนึ่งแอสซิสต์ เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดครั้งแรกของเจ้าตัว ยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างภาคภูมิใจแล้วก็น่าประทับใจนะครับ เกมล่าสุดอาจจะฟอร์ม drop ลงไปนะครับ แต่ว่าก็มีส่วนร่วมทั้งเกม นะครับ ไม่มีแอสซิสต์ไม่มีประตู อาจจะมีจ่ายพลาดบ้าง แต่เอลคานุสเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความนิ่งทักษะที่ดี กล้าที่จะเล่นกล้าครองบอล และสิ่งหนึ่งที่เห็นจากเอลคานุสคืออะไรนะครับ ความมุ่งมั่นในเกม passion ร่วมนะครับ ความขยัน วิ่งไล่บี้บทตั้งแต่ซ้ายไปขวา ช่วยขับเคลื่อนในแดนกลาง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะต้อง มีโอกาส สร้างสรรค์เกมให้กับเลสเตอร์ รุด ฟาน นิสเตลรอยไม่รอช้าครับ เลือกบิลันเอลคานุสลงไปในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง และเจ้าตัวตอบแทนความไว้วางใจของนิสเตลรอยด้วยการสร้างผลงาน ได้ประทับใจในแต่ละเกม แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้น่าจะภาคภูมิใจกับ ผลงานของทางด้านบิลันเอลคานุสไม่มากก็น้อย นี่ก็คืออีกหนึ่งนักเตะที่กำลังจะแจ้งเกิด กำลังจะทำผลงานได้ดี และเชื่อเหลือเกินว่าครับต่อจากนี้ไปเนี่ยรุด ฟาน นิสเตลรอยจะเลือก บิลันเอลคานุสเป็นตัวหลัก หากไม่มีอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบน คิดภาพว่าถ้าทั้งสองคนเล่นร่วมกับโบนาเต้และก็เอลคานุสเนี่ยเกมรุกเลสเตอร์จะมีความหลากหลาย เอลคานุสเป็นตัวจ่าย killer pass ตัวคุมจังหวะ ตัวสร้างสรรค์เกม ส่วนโบนาเต้ตัวลากเลื้อยทะลุทะลวง ฝ่าแนวรับเลี้ยงกินตัว มันทำให้แดนกลางเกมรุกเลสเตอร์เนี่ยมีความหลากหลาย คู่ต่อสู้จะจับทางไม่ได้ นี่คืออีกหนึ่งอาวุธเด็ดครับ ที่ทางด้านของรุด ฟาน นิสเตลรอยจะเอามาเล่นงานคู่ต่อสู้ในฤดูกาลนี้ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่า สาม นักเตะที่ตัวผมเองเนี่ยได้นำเสนอไปจะรักษามาตรฐาน ยึดตำแหน่งตัวจริง และก็พาเลสเตอร์ของเราเนี่ย รอดตกชั้นได้หรือไม่ แต่ถ้าดูจากฟอร์มณตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคน คงเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า สาม คนนี้น่าจะได้เป็นตัวหลักของเลสเตอร์ในอนาคต นะครับ นี่ก็เป็นสกู๊ปเกี่ยวกับ สาม นักเตะที่กลับมาแจ้งเกิด หรือว่าได้รับโอกาสภายใต้การทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอย และทำผลงานได้ดีนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ที่ชื่นชอบการทำคลิปลักษณะนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวจะมีสกู๊ปหน้านำเสนอแบบนี้อีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ